แต่ว่าถึงพูดถึงฟังนี่มัน
จ้าสวัสดีค่ะ ทองยุ่นวังท่าช้างนะคะ วันนี้จะพามาตามงานแปลงหอมต้นหอมน่ะเนาะของพี่ พี่อะไรเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่สมจิตค่ะ พี่สมจิตค่ะ
นี่หมู่บ้านอะไรคะเนี่ย
หมู่บ้านหมู่20ค่ะ บ้านอุดมสุขหมู่20ค่ะ
ตำบล
วังท่าช้างอำเภอกบินนะคะ
ได้ยินข่าวว่าพี่ใช้โสมแดงใช้กี่ครั้งแล้วคะ
สองค่ะสองครั้ง
ใช้ตัวไหนคะ
คู่กันค่ะ คู่กัน
โอ้ฉีดกี่ครั้ง
สองครั้งอะค่ะฉีดสองครั้ง
ส่วนผสมยังไงพี่
ก็ไอ้20ซีซีค่ะ
ประทับใจไหมเนี่ย
ต่อน้ำ20ลิตรนะคะ ประทับใจค่ะ ประทับใจ ว่าต้นหอมน่ะ ใบมันแข็ง เนี่ย เขียว
โอ้ยถ้าพี่จะให้คะแนนเท่าไหร่คะ สมมติว่าคะแนน100คะแนน100%อ่ะเหรอ
ก็ให้เต็ม100ไปเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าประทับใจ
พี่จะ
ไม่เคยได้ไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้เลยเพราะว่าเจ้าของน่ะ
อ่ะพี่ฉีดเองหรือจ้างเขาคะนี่
ฉีดเองค่ะ ฉีดเอง
โอ้เนื้อที่เนื้อที่ถึงไร่ไหม
ฉีดเอง ก็ประมาณ ไม่ถึงหรอกค่ะก็จะประมาณอยู่ที่3 งานน่ะ
3 งานเนาะ
ค่ะ
โอ้
ฉีดเองทำเอง
พี่ถ้าพี่จะแนะนำคนที่ใช้และกำลังใช้แล้วพี่จะแนะนำว่ายังไงบ้างใช้โสมแดงของเรานี่
ก็ใช้ดีค่ะ ก็อยากจะให้ทดลองดูว่า เออ มันดีของเขาจริง ๆ ก็อยากจะให้ดูแต่ว่านี่ยังไม่ได้เอาหญ้าไง
แต่มันก็งามเนาะ
ใช่ไม่ยังไม่ได้เอาหญ้าเพราะว่ามันเยอะทำคนเดียวทำเยอะไง
ขอบคุณมากค่ะพี่ โสมแดง รู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้น
พรุ่งนี้จะ
โชคดีขอบคุณมากพี่
โชคดี ค่ะค่ะ